สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีFC บ้านถึงทองฟินแลนด์นะคะสวัสดีผู้ติดตามช่องหมีนันธิดาชาแนลเบิร์สุคนค่ะเช้านี้กะเตรียมตัวสิกลับบ้านแล้วค่ะพี่น้องบ่แม่นสาวดอกสายเติมแล้ว
เที่ยงแล้วนะเที่ยงแล้ว
เตรียมตัวสิกลับบ้านเที่ยงแล้วว่าซั่นนะคะอัน นานิงกะสิกลับคือกันนะคะลูกๆอากลากกับว่าทันได้ตื่นจักคน ยังอากลากอีลากอีเลียอยู่ในห้องอยู่ แบบไปเบิ่ง <laughs> 18 บวก นะคะน่าก็เตรียมของสิกลับบ้านแล้วของขึ้นรถแล้วบ่คะ
ถึงแล้วครับ สวัสดีครับ FC ครับผม
สวัสดี
เตรียมของเตรียมตัวแล้วพี่น้องเก็บของขึ้นรถ
เป็นจังได๋เมื่อคืนนี่
มวน <laughs> เพลงสุดท้ายแล้วก้มร้องเดี๋ยวเลย
ม่วน ม่วนแล้วม่วนพ่อใหญ่เอ้าคือบ่เงยขึ้นมาแหน่สะดอกก้มอย่างเดียว
มันยันผมเบิ่งเนี่ยพี่น้องเด้อขอโทษ FC แล้วกัน <laughs> เพราะว่า เพิ่นส่งเข้าไปเลยบ่ได้บอกบ่ได้บอกบ่ได้เพลงนี้ถามว่าเคยร้องว่าเคยอยู่พี่น้องแต่มันโดนแล้วเป็นเพลงโดนเก่าแล้ว มันนี่ถามว่าร้องได้บ่ร้องได้แต่ว่ามัน <laughs> เนี่ยก็มันจะมีท่อนหนึ่งที่ผมมันจะสับสนกันนะมันนี่ผม
ยังมีความประมาทอยู่เนาะ
แม่นครับ
ก็เลยย่านมันผิดก็เลยเอา
แม่นมันผิด
ให้มันจบดีกว่า
มันจบดีกว่า
<laughs> เดี๋ยววนกลับมาอีกสิบ่จบเป็น
วันละหนึ่งสักจุ2 โลขึ้น
<laughs> ซอยจุสอง
โอ้
หลาย
กินน้อย
ผู้เดียวน่ะ
บ่ละกินน้อยเดียว
ผู้เดียว
นอนเมื่อคืนเมื่อยพี่น้องเจ็บท้องนั่นมันแหละเจ็บท้อง แต่ว่าช่วงนี้เป็นสังเกตว่ามีแต่คนเจ็บท้องเลย
เออใช่
ลุงทิด
เป็นช่วงเปลี่ยนนี่หรือเปล่า
โอ้โหลุงทิดก็เจ็บเลยมานี่
ปวดท้อง
น้องตุ้ยน้องเคสนี่สิไหมน้องเคสก็ขึ้นเวทีบ่ได้น้องตุ้ยก็ฝืนขึ้นซื้อได้น่ะ
น้อง น้องตุ้ยกับน้องเขตน้อง แมน
ช่วงเพลงสรุปแล้วแชทว่าบอกไอ้ถ้าขึ้นเสียงสูงใส่ผมไม่ได้ผมอันเจ็บท้องแล้วคือจะเป็นไข้ผมมานี่
เบื้องหน้าเพิ่นเฟียดเบิดแต่ละคน
เสียง ผมก็เลยไปนั่งอยู่รอน้องเด้รอให้ รอลองซอยท่อนสูงนะ ไปตัวน้อง
อัน แม่นน้องเขตก็ไปนอนอยู่ห้องแต่งตัวนำวันเพิ่นว่าสิไปรอแต่งหน้าก็เลยเห็นกินยาโอ๊ยอัน
ไปโรงพยาบาลเด้เมื่อวานนี่
อีหล่าสิ ไหวบ่ล่ะลูกว่าซั่นว่าอันพอแต่จักหน่อยหนึ่งป้ารุ่นมาเอิ้นหาก็ไปหาหมอพาไปฉีดยาก็บ่ไหวน้องก็บ่ไหวอีหลีนะคะ
ไปฉีดยาอยู่โรงพยาบาลนะครับ เมื่อวานบ่ไหวประมาณจัก 6 โมงแล้วน้องไปฉีดยาเลยนะครับบ่ไหวอีหลีแต่ว่าสคริปต์เพลงน้องน่ะลงหมดแล้ว
แม่นเบิ่ง แม่น
จนแคทมี่เลยแล่นสวนหมด
ลงไว้เบิด ซับหน้าซับเปลี่ยนกะทันหันจังซี่ล่ะพี่น้อง
แล่นหัวซักพวกผม อยู่ใส่บ่นี่อันคู่จิ้นข่อย
หอก็ตื่นว่าซั่นหนูแชตบอกอยู่อัน หอก็ตื่นเด้นี่ว่าซั่น
เดี๋ยว FC ที่รอคลิปผมกับแคทมี่เดี๋ยวรอกันเด้อพี่น้องเดี๋ยวกลับมารอบนี้พุ่นล่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็คือบ่เป็นการรบกวนกันต่อกันเนาะผู้ใดฮู้เมียก่อนก็
แม่นค่ะ
ไปใส่มาใส่ธุระไผธุระมันเพิ่นก็ช่วยสิลุกสิหยังเนาะเพิ่นนอน
ก็แชตบอกกันไว้ส่ำนั้น
แม่นแชทบอกกันไว้จังบอดจังซี่ครับบ่ได้บอกเพิ่นจักเทื่อเด้กลับบ้านน่ะ
<laughs> กับบอสคือกัน จ้ะ
คือเป็นเวลาที่พักผ่อนของเพิ่นก็เมื่อยมาทุกคนนะครับพี่น้อง
แม่น
จังไปแต่เมื่อกี้ไปบอกยายทวดแล้วล่ะ
นี่ก็หนูกำลังสิไปบอกยายทวดคือกัน
ไปบอกยายทวดไปบอกยายทวดนะครับให้หลานสาวไปบอกยายทวดนะครับ
นะคะ จ้ะเดี๋ยวสิไปบอกยายทวดก่อน จ้ะ สวัสดียายทวดค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาบอกยายทวดว่าสิเมื่อบ้านจัก2-3 มื้อเด้อค่ะ
จ้า เออ จ้าจ้า
ไปเฮ็ดธุระให้เด็กน้อย
จ้า
อันเงินอุดหนุนเด็กน้อยเขาให้ผู้ปกครองไปเซ็นรับพะนะ น้องนาริตะไปไสคะตื่นแล้วบ่อยู่กับป้าโอ้
แต่ว่า ในบ้านตัว
เบิ่งยายทวดเพิ่นพากันได้หยังกินเนาะบัดนี้กิน
นึ่งก้อยคือเก่า
กอย
กอย
ล่ะค่ะ
กินกอยกับ
หนึ่งก้อยก็บักอื้อค่ะ
เอาบอกเขาเอาเทไปฝุ่นเขาบอกเอา
บักอื้อ
ฟักทอง
ไปบอก
มื้อนั้นแม่ต้อยเมากอยนี่บ่แม่
บ่เหลือปล่อยเพิ่น
เพิ่นเอาเพิ่น
เมาเหล้า
โอ้มันต้องเป็นนั่นต้องรู้จักเฮ็ดแม่นบ่ค่ะกอยบ่ซั้นสิคัน
อาหารโบราณอาหารผู้เฒ่าค่ะ
โอ้หากินยากเด้อแม่
เออเมื่ออัน นั้นบอกเอาว่าคอยว่ามันเขาเอาเทไปหาเจ้า
บ่ยากค่ะบ่ยาก
อัน เมื่อก็ได้มาอีก
จ้า จ้า
วันพฤหัสพุละบานตี
เคยกินอยู่บ่ล่ะหนูนี่
เคยกินอยู่ค่ะยาย
อืม
ถ่ายเอาทั้งหลังยายทวดยายทวดอันบอดบิ๊กนะคะเพิ่นว่าอย่าถ่ายแม่เด้อว่าซั่นแม่เขี้ยวหมากว่าซั่นเอ้านี่ตัวผู้สาวเขี้ยวหมากปากแดงเนาะ
อืม มานี่ติดอยู่ดอก
กะพอได้ค่ะกะพอได้อัน กะบ่หลายคืออั่นหมู่ดอกเนาะแต่ว่า กะพอเก็บพออันพอสะสมไว้ใส่พอค่าใช้จ่ายทุกอย่างอยู่ค่ะพอได้จุนเจืออยู่
เออ
จ้ะก็ค่อยเก็บค่อยนั่นไปแล้วเนาะค่ะยายทวด
เอาค่ะ เออแล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณ FC ผู้เพิ่นให้มาไล่ดูแลเบิ่งแยงค่ะ
ค่ะ จั่งซั้นล่ะค่ะยายทวดเดี๋ยว2-3มื้อหนูกลับมา
อันเอาแด่มานำเลยเด้อ
จ้าถ้ามีดักแด้รอบนี้สิเอามาฝาก <laughs> แม่น
ขัวมาพร้อมเด้อเอาอันขัวมาเด้ออันเออ
จ้าอันหนึ่งเพิ่นบ่ทันได้ต้มย่าเลาบ่ทันได้ต้มก็
อืม
อันได้เอามา
อืม
นะคะ
อ่ะ ม่าน ก็เป็นขอบบุญขอบคุณเป็นจังบุญเจ้าคุณสุคนเนาะมาไล่แล้วก็มานดีอยู่
จ้า จ้า
มาอยู่แล้วก็ หักกันแพงกันตัวเนาะ
จ้าแม่น
หักกันแพงกันอยู่ตุ่มตอมกันตัว
จ้า
อิหยังก็ได้
จ้า
เบิ่งแยงกันตัวเนาะ
แม่นค่ะ <laughs> จั่งซั้นล่ะค่ะยายทวดหนูขออนุญาตกลับบ้านก่อนเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ หน้านี้ก็คือรถแล้วนะคะกลับพร้อมกันคนละคัน
ฮัลโหล <laughs> สวัสดีพี่น้องอีกรอบนะครับ
กลับพร้อมกันคนละคันขึ้นรถแล้วนะคะ
พร้อมกันคนละคัน
เรียบร้อย ลูกไส้อักหลักนอนอยู่
เออ นอนหมดเลย
สั่งพรกะคุณเด้อ จอดตันหน้านิ่งไว้อยู่เฮาบอกแล้วออกบ่ได้ <laughs> เดินทางปลอดภัยนะคะคุณอาจ้ะ
จ้า
เดินทางแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> ไอพรนะคะ ไปบอกยายทวดแล้วนะคะ บอกยายทวดทั้งสองท่านสามท่าน <laughs> อยู่น้ำกันพากันนั่งกินกอยพากันกินกอยกินนั่นบักอือว่าซั่นอาหารผู้เฒ่าว่าซั่นแล้วว่า
ต้นในว่าก็พูดต่อเลยมีความสุขพี่น้อง
แม่นค่ะอันพ่อใหญ่พ่อเราก็มักเว้าอยู่แล้วก็
มาได้เขา
เอา อันนู้นกันพากันนั่ง ประมาณผู้เฒ่ามักฟังผู้เฒ่าเว้านะสิกันเว้า
มักย่ำผู้เฒ่าให้พรมีความสุข
เว้าน้องหัวมวนน้ำ แมนค่ะกะเดินทางแล้วนะคะ พี่น้องใส่เวลาประมาณ3 ชั่วโมงแต่ว่านานิงก็จะฮอดบ้านก่อนกลับคนละคันเพราะว่าอัน ไอพ่อเราสิไปอันเซตระบบนะคะเซตระบบเสียงจูนระบบให้อัน อ้ายเพิ่นตาปัญญานะคะอยู่วนร้อยเอ็ดก็สิได้แวะไปร้อยเอ็ดก่อนนะคะ
อยู่เนี่ยอยู่ไอ้เนี่ยก็ทางหมองก็สิผ่านไป
สุวรรณบ่
สุวรรณอยู่สุวรรณทางผ่านพอดี
อ๋ออยู่สุวรรณ ทางผ่าน
ยื้อบ้านนาแต่บู๊ มันต้องตัวหาเล่าอยู่ป้อมตื่น
<laughs> เพิ่มตื่นมาสั่นกะสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ แมสนะคะ
ถ้าอาจดัง
นะคะ ผ้าดัง
โอ้ยใช้ได้แม่จนหูเติงมาเลยพี่น้อง
ใส่แต่แม่จนหูตึงน้องมีก็ไม่ได้มัดผมนะคะ อันสระผมมื้อเช้านี้มันบ่ทันได้แห้งก็เลยบ่มัดนะคะ
ม
แมสีเจล
บ่ได้ใส่ย่ำขับรถเลยพี่น้องอยู่ในรถเอาใส่ว่าสบายใจได้รถเจ้าของ
แมนค่ะ เจลแอลกอฮอล์สเปรย์แอลกอฮอล์จังสิกะขาดบ่ได้นะคะ มื้อคืนเป็นจังไดแน่เนาะพี่น้องม่วนซืนโฮเซลนะคะ ต้อง
ปวด ว่ามันปวดที่สีร้อยแล้ววะพี่น้องเนี่ย
<laughs>
สีเบิร์ดแล้วก็เบิกเบิร์ดแล้วก็เบิกขึ้น
จ้ะกะ เมื่อคืนนี่กะม่วนซืนโฮเซลนำกันเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ โอ้ย ผู้ลังคนนั่นว่าโอ้ขายปลาหมึกขายปลาหมึก <laughs> อยู่ลำโพงข้างซ้ายอยู่ลำโพงข้างขวานะคะม่วนซืนนำกันมาซ่านะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณกำลังแรงใจนะคะ จาก FC ทุกๆท่านนะคะ หรือว่าFC ที่เพิ่นเมตตานะคะ ที่เพิ่นนั่นตาชื่อไทยน้องมีนะคะ FC ที่มอบมาลัยมาให้นะคะ ทุกๆท่านขอให้ ท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะเท่านี้ก็ดีที่สุดแล้วพี่น้องสุขภาพแข็งแรงบ่มีเจ็บบ่มีจนนะคะลำลำเรื่อยๆยิ่งขึ้นไปพรใดที่ประเสริฐพรใดที่ประเลิศขอบังเกิดแก่พี่น้อง มิตรรักแฟนเพลงบ้านแสงทองฟินแลนด์ทุกๆท่านนะคะ มื้อนี้กะบ่มีอย่างหลายค่ะ พี่น้องมา บอกพี่น้องนะคะ เดินทางกลับบ้านจาก2-3มื้อ
เดี๋ยว ต้องจ้าถูกคือจังบอลลอยวาว
เออสาธุ ให้พรว่าบอดบีกว่าสาธุรวดเดียวเราสาธุเอาเลย
แต่หักขนาดแล้วนะ
บอส บอสเป็นคนที่น่ารักนะคะบอสบิ๊กเป็นคนที่น่ารักนะคะถึงบอสแพ้วก็น่ารัก
ทางเจอกันนั่งลงกัน
อันเวลาเพิ่นหยอกกันจังซี่เฮาก็ยิ้มไปนำเนี่ยเนาะเออเพิ่นอันเฮ็ดให้เฮามีความสุขนะ FC ทุกท่านก็ยิ้มหัวไปนำกันนะคะ แบบว่าอันเวลาเห็นบอสหยอกกันจังซี่เฮาก็สิหัวยิ้มบางคนจิกหมอน <laughs> มีความสุขไปด้วยนะคะ อันถือว่าอัน บอสนี่เป็นแรงบันดาลใจเป็นไอดอลของใครหลาย ๆ คนนะคะ เราก็เป็นไอดอลของน้องมีน้ำเพราะว่าเฮาก็ติดตามเพิ่นมากับพอสมควรนะคะกับพอสมควรก็ได้มาเห็นตัวจริงของเพิ่นแห้งแต่ดีใจค่ะค่ะ พี่น้องค่ะทั้งสองท่านเลยนะคะ อันพยาพรเนี่ยไอพ่อเรากับเบิงพยาบาลมาแล้วเราก็มากกระแตงติดตามเรามาตั้งแต่ผุ่นมากนะคะ
ฮอมกหัวว่าสันภาษาอังกฤษ
<laughs> มาหอนทำกันว่าอันลองหอมหัวภาษาเวอร์สันภาษาอังกฤษให้ฟังหน่อย นะคะพี่น้องคะขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ก็ให้ดูแลตัวเองนะคะ พี่น้องคะ ปลอดภัยไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ออกจากบ้านกะ สวมแมสนะคะพกสเปรย์แอลกอฮอล์หรือเจลแอลกอฮอล์นะคะอันล้างมือบ่อยๆนะคะ ออกจากบ้านล้างฉีดไปเลยค่ะฉีดไปเลย ใบจิบยิบใบยังฉีดตลอดนะคะ บางที มีก๋วยเตี๋ยวจนละลายมือหายก็มี <laughs> นะคะขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากโควิดนะคะ อยู่รอดปลอดภัยนะคะลำลำเรื่อยๆยิ่งๆขึ้นไปทุกคนทุกท่านเด้อค่ะ พี่น้องเด้อคลิปนี้นะคะเอาไว้สำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ขอบคุณที่ให้การติดตามขอบคุณที่บ่ข้ามโฆษณานะคะ มื้อหน้ามาพบกันใหม่เด้อค่ะ พี่น้องสวัสดีค่ะ ขออนุญาตไว้มือเดียวด้วยค่ะ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ